ตื่นนอนแล้วสั่งความโชคดีนะคะ ตอนระหว่างที่เรากำลังจะรู้สึกตัวเนี่ย มันเขาเรียกว่าเราอยู่ในช่วงสลึมสลือถูกไหมคะ ช่วงสลึมสลือเนี่ยงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์บอกว่า หากเราใส่คำพูดด้านดีให้กับตัวเรานะคะ อย่างน้อยนะ สามถึงห้า คำนะคะ อย่างน้อย สามถึงห้า คำนะคะ ในตอนที่เรายังสลึมสลืออยู่ เราเรียกว่าเรากำลังสั่งจิตตัวเองนะคะ ให้ทำสิ่งดีๆโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่รู้ตัว ดังนั้นเนี่ยทุกครั้งที่เวลาครูนะคะครูสิตาจะตื่นมานะคะ พอเราเริ่มจะรู้สึกตัวเนี่ยเราก็จะโปรแกรมว่าเออเราเป็นคนโชคดีจังเลย วันนี้มันเป็นวันดีที่สุดของฉันอีกแล้วนะ ฉันทำอะไรก็ประสบความสำเร็จง่ายๆสบายๆอืมฉันทำอะไรก็เงินทองไหลมาเทมาโอ้ทุกอย่างมันง่ายไปหมดเลย อะไรก็ได้ค่ะ ลองฝึกดูนะคะ ช่วงสลึมสลือดีกว่าเราแบบเอาช่วงสลึมสลืออันมีค่านะคะ ในภาวะของการสั่งจิตเนี่ยไปคิดเรื่องไม่ดี ดังนั้นฝึกฝนได้นะคะ เราพัฒนาได้